ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมเศรษฐีแล้วนะฮะ เพราะว่า เอาละ <laughs> เอาอีกละ อีเวนต์นี้นี่มันมันจริงๆ มันสำหรับคนมีดวงมาก โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้โห รักจริงๆ โอ้ย รักเลย ไปถ่ายคลิปเนี่ยมาจังเลย ใบ cover หมดเลย 24 ใบ มา ผมจะเปิดจนกว่าใบ cover จะหมด นี่ไง โอ้โห พอเนี่ย พออะไรอะ คือพอถ่ายคลิปปุ๊บ ไม่มาเลย โอ้โห ท้อ อ่ะ มาผ่านให้ดูสักหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ โอ้โห อยากได้อีกตัวเนี่ย 5 ล้านอ่ะ โอ้โห แล้วก็ยังไม่ได้9ชั่วโมงมาโชว์เลย คือผมก็ยังไม่เคยเห็นแบบคนถ่ายคลิปเปิด เฮ้ย อยู่ดีได้9ชั่วโมงมาอะไรเงี้ย คือยังไม่มีนะ แล้วผมก็อยากแบบเป็นคนแรกอะแบบ อาการหนักขนาดเนี้ย โอ้โห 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 ใจเย็นพวก เห็นกูรวยใหญ่ <laughs> เห็นกูรวยหน่อยมึงเล่นหนักเลยนะ ใจเย็นพวก มาทีละ2ใบเราไม่คุ้มนะ มา <laughs> พอบนมาทีละ2ใบไม่คุ้มมึงมา3วันนี้มึงไม่มาเลยอ่ะ แท่งสุดท้ายละ เดี๋ยวกูจะเหนื่อยใจ เริ่มไม่คุ้มละ กูได้หน่อยนี่ มึง <laughs> เลวอัดกูเลยนะ ตึ๊บตึ๊บ ได้มากี่ลูกเนี่ย เปิดไปประมาณ1,000กว่าเพชรเลยเนี่ย13 ประมาณ 13 ลูกครับ แต่อันนี้มี 16 ว่ะ ไป cover มี 16 ก็เปิด อ่ะ 15 ก็พอ พอละ พอละ เดี๋ยวกูจน ใจเย็น <laughs> ไม่ใช่ว่ามีแล้วแบบเผาผลาญเล่นหมด โอเค มีการ์ดครับ อีเวนต์ต่อไปละ อีเวนต์ต่อไปเนี่ย ส่วนตัวแล้วคิดว่าไม่น่าจะใช่จี้เนาะ เพราะว่าจี้ทดลองเนี่ยมันหมดอายุวันที่4 เพราะฉะนั้น มันน่าจะมาวันที่4 มากกว่า สอง สาม สามรอบก่อน โอ้โห อัดคลิปเลยว่ะ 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 โอ้โห พระเจ้า ขอบคุณ กี่ทุ่มเนี่ย อือหือ ปิดคลิปก่อนไปไหม ขอกูไปอัพก่อน ขอกูไปอัพก่อน อือหือ โอ้โห อีเวนต์นี้คุ้มสัส ประหยัดจริงเรื่องปิ้งย่าง ปึ๊บ ขอปิดคลิปนี้ก่อนนะฮะ เอาไปอัพ